สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ใน Plants vs Zombie นะคะ ใน part นี้คาดว่าน่าจะจบที่ซอมบอสนะคะเมื่อกี้ปุ๊กเพิ่งปลูกต้นไม้มา ตอนนี้เจอตัวดี เจอของดีแต่รออีก4ชั่วโมง หรือว่าฉันจะรออีก4ชั่วโมงแล้วกลับมา cast ดี หรือว่าฉันจะเติมเพชรเข้าไปดี รังเลใจเหลือเกิน ถ้าเกิดไม่ไหวเดี๋ยวเติมเพชรเข้าไปให้นะ เอาละค่ะ มาต่อกันที่ด่านที่ 29 กัน ช่วงหลังๆนี้มันจะเริ่มยากแล้วทุกคน ถ้าสมมติว่าฉันติดนาน แค่ด่านเดียวติดไปครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย EP หนึ่งก็มีแค่ด่านเดียวพอนะ <laughs> โอเค ด่านนี้นะคะ Plan Defense Defeat Zombie นะคะ ด้วยเงินที่เขาให้มา ขอสัก10,000ได้ไหมสัก10,000เลยได้ไหม 2,500 ให้มาทำไมวะ 2,500 เอ้ย แต่ว่าเขามี booster ให้ปะมี booster ให้ก็เอาตัวนี้ไปสิคะ จีเหรอ จะเอาสายจีไปปะสายจีหรือเอา banana ไป เอ้ย banana ไม่น่าจะพอ จีน่าจะจงเจริญ จงเจริญจีต่อไป <laughs> ตอนนี้นะคะก็เอาต้นไม้ไปประมาณนี้เลย ก็มีแนวทางที่เราจะเล่นหลายแนวทางมากเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอดูก่อนแป๊บหนึ่ง เพราะว่ามันต้องใช้ lily pad ด้วยทุกคน แล้วมันก็ไม่มีชายหาด ครั้งที่แล้วเวลาเล่นแบบเนี้ย เราจะเล่นแบบว่าใช้ pea shooter กับไฟใช่ปะลองดูไหม ลองดู แต่จำได้ว่าเคยใช้ pea shooter กับไฟแล้วแบบว่า ไอตัวตกเบ็ดอะแม่งอึดมากเลยทุกคน แล้วถ้าเกิดปลาหมึกมาล่ะ แล้วถ้าปลาหมึกมาล่ะ จะยังไง เดี๋ยวนะ เอ๊ะ อย่างนี้วาง อันนี้ไว้ ดัก สัก2อัน อันนี้กันเอาไว้ แล้วก็งี้ แล้วก็ยังไงต่อ วางอันนี้ดักไว้อีกอันนึงดีไหม ทำไมฉันมั่วอย่างนี้เนี่ย เอานี้ตัว โอเค มั่วมากแถมวางตรงนี้ไม่ค่อยสวย แต่ว่ารอดูนะคะ ว่ามันจะ work หรือเปล่า อ่ะ ไปกัน แล้วก็เริ่มต้นนะคะ เอากด let's lock ก่อน เริ่มต้นใส่ barrier เลย2ชั้นเลยไหม คือ barrier มันจะแตกต่อเมื่อแบบว่าโดนโจมตีใช่ปะถ้าเกิดสมมติเราใส่2ชั้นไปเลย อย่างเงี้ย ได้ปะ อย่างงี้ได้ไหม ใส่ไปก่อน เฮ้ย เฮ้ย ปลาหมึกจะตายอยู่ เฮ้ย ปลาหมึกจะตายอยู่ เอาติดปลาหมึก มันจัดการปลาหมึกก่อน barrier ยังอยู่ ก็โอเค ก็โอเคอยู่ เนี่ย แต่ตัวตกเบ็ดเนี่ยมันเหนียวมากเลยทุกคน เลือดมันน่าจะเยอะมากนะคะ ตัวตกเบ็ดเนี่ย เฮ้ย ได้ปะ ได้ปะ มาสิก็มาสิ เฮ้ยได้อยู่ ตอนนี้ผ่านไปครึ่งเกมแล้วทุกคน ฮ่าฮ่าฮ่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยว barrier แตกแล้วก็ใส่ barrier ไปเรื่อยๆเออจบเลยงั้นก็ง่ายๆนะคะเพราะว่าแค่กัน barrier แต่ยกเว้นแต่ไอ้ถ้าปลาหมึกมันมาปลาหมึกมาเลนไหนใส่ตรงนี้เลยตูม นี่ใส่เลนนี้เลนที่มีปลาหมึกจัดการก่อนโอเค อย่ามาอีกเอ้าหมดแล้วแผนหมดแล้วทุกคน ชอมเปอร์ชอมเปอร์มันมาแถวชอมเปอร์ทุกคน ชอมเปอร์ชอมเปอร์ชอมเปอร์ลูก กินมันกินมันกินมัน ง่ำ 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 barrier จะแตกทุกคน แตกหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ยังติดรอมูเวอร์ชอมเปอร์ไม่กินเลยอ่ะชอมเปอร์อ่ะชอมเปอร์อ่ะ ชอมเปอร์ไม่กินเลยชอมเปอร์อ่ะ อ่ะเฮ้ย เฮ้ย <laughs> โคตรดี โอเค29จบไปแล้วค่ะ อ่ะต่อไปค่ะด่านที่30ค่ะ รับของก่อนแป๊บนึง เพชร2เหรียญ ด่านนี้มีจระเข้ด้วยแต่ว่าห้ามใช้จระเข้โอ้ย โถเอ้ยก็ต้องใช้ barrier แล้วสินะเอาละค่ะเอาต้นไม้ไปประมาณนี้เลยไปกันตรงพื้นตรงนี้นะคะเราก็จะวางสายจี่เลยค่ะแล้วก็วางให้มันมี อันติตรงพื้นด้วยนี้เฮ้ยอย่าลืมอันนี้ barrier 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 มี2อัน ทำแบบครั้งที่แล้วเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆเฮ้ยเดี๋ยวเร็วเร็วเกินไป แป๊บนึงเร็วเกินไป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 โอเคโอเคยังทันอยู่ทันอยู่ ทันอยู่ทันอยู่ ทันอยู่ทันอยู่เปล่า โอ้ยอยากได้อีก อยากได้เงินอีกนิดนึงเฮ้ยอะไรอ่ะอ้าวแตกเฉยไอตัวกระเบ็ดมันกระชากเหรอ โถเอ้ยไม่นะเราเล่นมาถึงตอนนี้ เราจะให้มันกระชากไม่ได้ เฮ้ยทุกคน แย่แย่แย่ทุกคนจีเถอะ800ก็ตายเถอะ800โอ้ ไม่ ไม่มันดึงไปแล้วทุกคน ทุกคนแถวบนจะแตกทุกคนแถวบนจะแตกไม่ โอ้ no คือแพนฟุตมันมาน้อยมากเลยทุกคนเกือบจะชนะแล้วอะแต่ว่าดันมาตายตอนจบอะ โอ้เอาใหม่ค่ะ เอาไปเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยนใจ แล้วก็จะเล่นเหมือนเดิมด้วยทุกคน โอเคเล่นเหมือนเดิมด้วย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ โอเคเล่นเหมือนเดิมค่ะเล่นเหมือนเดิม ปึ๊บ อ่ะตรงนี้ ต่อ โอเค เร่งเวลาหน่อยค่ะ แผ่นฟุตอันแรกมา โอเค ได้อยู่ โอเคแผ่นฟุตอันที่สองมา ใส่อันนี้เลย ใส่บาเรีย ป้องกัน โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเคใส่ลิลลี่แพดเข้าไป แล้วก็ ต่อไป จีต่อ จีต่อจีต่อยาวๆ มาสิ เดี๋ยววางบาเรียไว้2อัน ถ้าแผ่นฟุตใหม่อีกอันนึงวางบาเรียไว้ตรงนี้นะคะป้องกัน ปึ๊บ ขอ plant food มาอีกขอ plant food มาอีก โอเคนี่ไงตัวนี้ไงตัวนี้ไง มา เอ้ยใส่นี้ดีกว่า โอเคจะได้จัดการ โอเคดีไหมดีป่ะวะที่เราเลือกทางนี้ <laughs> ปลาหมึกลูกปลาหมึก อุ้ยหรือใส่ barrier ก่อนดีกว่าหรือใส่ barrier ดีกว่าวะ plant food barrier plant food barrier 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 โอเคโอเค barrier barrier ได้ barrier โอเคโอเคโอเค ป้องกัน barrier ดีที่สุด ป้องกัน barrier ดีที่สุด ปึ๊บ barrier 2ชั้นดีที่สุด อ่ะขอ plant food อีกจ้า ถอดรัวๆจ้า จะแตกแล้วจ้า plant food อันใหม่มาได้แล้วจ้า แตกแล้วทุกคน จะแตกแล้ว ขอ plant food อันใหม่ มันก็กระชากเก่งเหลือเกินนะ อ่ะกระชากได้กระชากไปกระชากได้กระชากไปเอานี่จัดการดีกว่า โอเคมา barrier barrier เปิด barrier ทุกคนเปิด barrier เปิด barrier เปิด barrier โอเค ฮึบ คือมันต้องเลือกเลยนะว่าจะเปิด barrier หรือว่าจะใช้ตัวนี้ทุกคนเพราะ plant food ที่เขาให้มาน้อยมากเลยทุกคน น้อยจริง โอเค โอเค เฮ้ย ชนะแล้ว ชนะแล้ว เรียงสวยด้วย เรียงโคตรสวย เอ้า ส่งทะลุมาเฉย เฮ้ย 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 โอเค โธ่เอ้ย นึกว่าจะเข้ามาสะกิด เฮ้ย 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 โอเค ชนะ เย้ ในที่สุดก็ชนะแล้ว อ่ะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ ไปด่าน 31 กัน ด่านนี้นะคะ เป็นด่านสุดท้ายนะคะ ก่อนจะเจอบอส ดังนั้น ถ้าเกิดสมมติว่าเลือกต้นไม้ได้นะใช่ปะ ก็จะเอาต้นไม้ที่เป็น booster ไป โอเค ไป ด่านนี้ไม่มีชายหาดนะคะ เอาตัวรอดจากซอมบี้โดยให้ใช้ plant ที่เขาให้มา โถเอ้ย อย่างนี้อีกแหละ ด่านรองสุดท้ายนี่มาเลือกต้นไม้ไม่ได้ โอ้โห โอ้โห โอเค จะปลูกอะไรก่อนดีล่ะนี่ ปลูกอะไรก่อนดีอะ ปลูกไอ้ตัวนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวรอเก็บดวงอาทิตย์ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ จัดการทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด โอเค ฮึบ อ่ะ เมื่อกี้นี้ มันนี่ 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 หาเงินให้หน่อย หาเงินให้หน่อย นี่ไง ได้เงินจากซอมบี้ตรงนี้ โอ้โห เอากินหน่อย กินหน่อย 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 คือฉันอยากได้เงินเยอะๆ ฉันอยากได้เงินเยอะๆ ฉันอยากได้เงินเยอะๆ ทุกคน จะได้ไหมเนี่ย โอเค โอเค เงิน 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 โอเค ได้ต้นนี้ ได้ต้นที่2 plant food มาค่ะ plant food มา ซอมบี้ plant food มา เรียบร้อย น่าจะช่วยเราได้ในระดับหนึ่ง เดี๋ยว เอาอันนี้ให้ตัวซอมบี้นี้กินดีกว่า แป๊บนึงนะ คือจะให้ทั้งทีเนี่ย ต้องวางไว้กลัวน้ำขึ้น โอเค ข้างบนเป็น plant food นะ เก็บเงิน เก็บเงิน โอเค จัดการเลย โอเค เฮ้ย อันนี้ก็ไม่ไหวนะ ฮึบ ฮึบ โอเค โอเค เงิน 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 ฮึบ ข้างบนก็จัดการด้วยทุกคน ฮึบ โอเค ข้างบน ตัวข้างบน จัดการเลย ตัวข้างบน ฮึบ ให้มัน เอาไม่ได้ ให้มันกินนี่ เอ้ย <chuckles> วางผิด เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราควรจะวางขวางไว้ก่อน น่าจะดี ฮึบ นี่กระชากอันนี้เราทันไหม กระชากไอ้นี้ทันไหม ทัน ทันพอดี โอเค ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะ เราไม่ค่อยมีตังค์ <chuckles> โอ้ไม่ โอ้ไม่ สวยฉันจะต้อง ใช้ plant food แล้ว ใช้2อันติดไม่อย่ากระชาก อย่ากระชากฉัน โอ้ต้องใช้อีก ต้องใช้อีก โอเคใช้อีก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 ได้ไหม ไม่อย่า โอเคตายแล้วตายแล้ว เรียบร้อยแถวบนห้ามแตกนะทุกคน หาเงินยากมากเลย หาเงินยากมากเลย ไม่เป็นไรเร่งเวลาหน่อยค่ะ ฮึบ อีกนิดนึง ดวงอาทิตย์อีกอันเดียวดวงอาทิตย์อีกอันเดียว ดวงอาทิตย์อีกอันเดียวอ่ะโอเคมา เดี๋ยวรอค่าแผ่นฟูดตัวนี้ ไม่นะ ไม่ไม่ ไม่เดี๋ยวจัดการนี่ก่อน ไม่อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงโอเค โอเคโอเคได้อยู่เฮ้ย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 วันนัทโอเค เฮ้ยแถวบนแตกไม่ได้ แถวบนแตกไม่ได้ แถวล่างก็ด้วย แถวบนต้องใช้อันนี้ก่อน ทุกคนแย่แล้วแหละ โคตรแย่เลยตอนเนี้ย ไม่น่ารอด ใส่พลัง ฟอบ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  ไม่อย่าดึง ตายหมดเลย <laughs> ตังค์ไม่พอ เล่นใหม่เอ้ยแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราป้องกันแค่ข้างบนอย่างเดียวอะทุกคนคิดว่าจะได้ไหมแล้วแถวอื่นปล่อยแตกทุกคน ป้องกันข้างบนอย่างเดียว เดี๋ยวนะทุกคนฉันจะป้องกันข้างบนอย่างเดียวฉันจะป้องกันข้างบนอย่างเดียว โอเค โอเคแล้วฉันก็จะรอ ความหวังจากดวงอาทิตย์แป๊บหนึ่งอ๋อนี่ทุกคนชนะแล้ว <laughs> เฮ้ย ชนะแบบโคตรโคตรแบบสุดท้ายเลยอ่ะ ไปเย้เอางี้แหละทุกคนเอางี้เลย อย่างน้อยก็ชนะนะ <laughs> ถือว่าชนะนะ โอ้ย หวุดหวิดมากเลยเอาละค่ะด่านสุดท้ายนะคะเราไปเจอดร.ซอมบอสกันนะคะมีคนบอกว่าด่านซอมบอสเนี่ยรอบนี้นะคะเป็นปลาฉลามจะผ่านหรือเปล่าไปดูกัน <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น นี่ไงตรงนี้มีฝูงปลาฉลาม เฮ้ย ฉลามมา ฉลามมา มากับฉลามเหล็ก ด้วยเลือดอันแข็งแรง โอ้ยอย่าบอกนะว่าใช้กล้วยโอ้โหไม่ค่อยชอบเลยอะ เดี๋ยว อันนี้จัดการไป ใช้กล้วยกับบอสเลยได้ไหมเนี่ย ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว ฮึบ แป๊บหนึ่ง ฮึบ อันนี้ดึงบอสได้ไหมดึงบอสได้ไหมไม่ได้วะ ฮึบ สลายดึงไปโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ฮึบ ใส่บอสใส่บอสฮึบตูมตูมเฮ้ยทำไมมันไอ้ lily pad แม่งติดไอ้นี่วะ lily pad ฉัน lily pad เหมือนกับติด booster ทุกคน ฮึบ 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 โอเค อ่ะ lily pad เหมือนติด booster ใส่เข้าไปเลย นี่ฉันได้ booster แต่เมื่อไหร่วะเนี่ย งง อ่ะใส่ไป มา มา เฮ้ยไอ้ลูกบอลนี้วางไว้บนนี้ได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย โอเคใช้พลังฟูกล้วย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 ใส่บอสกล้วยใส่บอสกล้วยใส่บอสโอเค แล้วก็เดี๋ยวใส่ plant food กับกล้วยอีกทีนึง โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ฮึบ ฮึบ ได้อยู่ ฮึบ กินนี้ไปได้ไหมกินไอตัวใหญ่ไปได้ไหมไอตัวเมื่อกี้ ใส่ไปอีกรอบหนึ่ง สาลายเฮ้ยแม่งอย่าดูดไปอย่างนี้ดิ เดี๋ยวกล้วยกล้วย กล้วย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 เออ เออต้องตายอย่างนี้ต้องตายหมู่อย่างนี้ โอเคอ่ะใส่พลังกล้วยจ้า ฮึบ ฮึบ กล้วยอย่าดึงกล้วยไป เออถ้าเกิดใส่พลังกล้วยเยอะๆนี่มันน่าจะตายอยู่นะเดี๋ยวนะ อ้าวบอสหายเดี๋ยวตูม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  ฮึบ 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 ดูดดูดดูดนี่ดูดนี่ ฮึบ ฮึบ เฮ้ยบอสน็อกบอสน็อกแป๊บนึง เดี๋ยวรอบอสโผล่มาโอเคใส่เข้าไปโอเคใส่เข้าไปอีก โอเค ฮึบแล้วก็ใส่ ulti กล้วย ตุ้ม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  ulti กล้วยอีกรอบ ตุ้ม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  โอเค เฮ้ยบอสใกล้ตายแล้วทุกคน ใจเย็นๆฉันก็ใกล้ตายเหมือนกัน ฉันก็ใกล้ตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาหมึกปลาหมึกมา ปลาหมึกมาปลาหมึกมา ปลาหมึกมา กล้วยใส่บอสอีกทีหนึ่งกล้วยใส่บอส กล้วยใส่บอส โอ้ ฉันจะชนะไหมเนี่ย ทุกคนแตกไปแล้วแถวหนึ่งทุกคนแตกไปแล้วแถวหนึ่ง โอเค เดี๋ยวนะเอากล้วยใส่บอส โอเคเอากล้วยใส่นี้ ฮึบกล้วยใส่นี้ ปึ๊บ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 อีกนิดเดียวกล้วยใส่นี้อีกนิดเดียว โอเคอยู่ อ่ะเดี๋ยวจัดการบอสตรงนี้ ฮึบ กล้วยใส่บานาน่าอึ๊บ โอเคกล้วยใส่บอสอีก โอเคโอเคได้อยู่ ได้อยู่ทุกคน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เรียบร้อยค่ะ โอ้ยมันจะยากหรือมันจะง่ายเนี่ยพูดไม่ถูกนะคะ ได้กุญแจนะคะกุญแจนี้น่าจะไปสู่ Modern Day นะคะมีคนบอกว่า Modern Day ยากมากเลยก็เดี๋ยวเอาไว้เล่น part หน้ากันค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้นะคะเจอกันใหม่ part หน้าจ้าบ๊ายบาย